ภายในสมาร์ทโฟนหรือแม้แต่นาฬิกา Garmin ของคุณ มีเซ็นเซอร์ขนาดเล็กที่เรียกว่าไจโรสโคป แต่มันรู้ได้อย่างไรว่าคุณกำลังหมุนอยู่ แล้วมันช่วยให้นาฬิกาของคุณประหยัดพลังงานในขณะที่ยังคงรักษาข้อมูลที่แม่นยำได้อย่างไร ลองใช้เวลา ห้า นาทีเพื่อหาคำตอบ ลองนึกย้อนไปถึงตอนเด็กๆสมัยเล่นลูกข่างหรืออาจจะเป็น fidget spinner ก็ได้ หรือแม้แต่ใบมีดขว้างที่คุณเคยเห็นในหนังแอคชั่นฮอลลีวูด พอมันเริ่มหมุนมันก็จะต่อสู้เพื่อรักษาทิศทางเดิมไว้ใช่ไหม และถ้าคุณเคยลองถือ fidget spinner แบบหมุน แล้วบิดมันเล็กน้อย มันรู้สึกเหมือนมันดันกลับเกือบจะต้านมือคุณ การดันกลับหรือแรงต้านนั้น จริงๆ แล้วมันคือผลการรักษาเสถียรภาพของการอนุรักษ์มวลตั้งตามเชิงมุม เนื่องจากฝาของเล่นหมุนรอบแกนเดียว แต่เราอยู่ในโลกสามมิติ ดังนั้นหากเราตั้งแกนสามแกนที่ตั้งฉากกัน แกนสามแกนที่ตั้งฉากกัน เราจะได้เซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับความเร็วในการหมุนและรอบแกนหมุนไจโรสโคปสามแกน ไจโรสโคปถูกใช้อย่างแพร่หลาย ด้วยขนาดที่เล็กไจโรสโคปจึงสามารถหมุนหน้าจอโทรศัพท์ได้ เกมแข่งรถเพื่อตรวจจับการเลี้ยวของคุณ หรือสมาร์ทวอทช์เพื่อตรวจจับการเคลื่อนไหวของร่างกาย สำหรับขนาดใหญ่พวกมันสามารถนำทางเครื่องบินเรือ และแม้แต่จรวดได้ โดยพื้นฐานแล้วไจโรสโคปถูกติดตั้งอยู่ในเทคโนโลยีสมัยใหม่ทุกประเภท แต่ลูกข่างแบบดั้งเดิม มีขนาดใหญ่เกินกว่าจะใส่ในสมาร์ทโฟน หรือนาฬิกา Garmin ได้ นั่นเป็นเหตุผลที่อุปกรณ์อัจฉริยะใช้สิ่งที่เรียกว่าไจโรสโคป MEMS MEMS ย่อมาจาก Micro Electro Mechanical System เป็นเทคโนโลยีวิศวกรรมระดับจุลภาค ที่สร้างโครงสร้างเชิงกลขนาดเล็กด้วยความแม่นยำสูง โดยผสานรวมเข้ากับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เซนเซอร์และตัวกระตุ้น ทั้งหมดนี้อยู่ในชิปตัวเดียว ด้วยวิธีนี้อุปกรณ์ที่มี MEMS อยู่ภายใน จึงสามารถทำงานที่ซับซ้อนในระดับจุลภาคได้ เกือบจะเหมือนกับการนำเครื่องจักรขนาดเล็กมาวางบนชิปซิลิคอนโดยตรง เมื่ออุปกรณ์หมุน โครงสร้างที่สั่นสะเทือนภายใน จะสัมผัสกับแรงเฉื่อยที่เรียกว่าแรงโคริโอลิส สิ่งนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในความจุหรือแรงดันไฟฟ้า เมื่อซอฟต์แวร์รับสัญญาณเหล่านั้นแล้ว มันจะคำนวณความเร็วเชิงมุม จุดเด่นของไจโรสโคป MEMS คือมีขนาดเล็กประหยัดพลังงานราคาไม่แพง นอกจากนี้ยังสามารถรวมเข้ากับเครื่องวัดความเร่ง และแม้แต่เครื่องวัดสนามแม่เหล็ก ให้เป็นเซ็นเซอร์อเนกประสงค์ได้ ข้อมูลที่วัดโดยไจโรสโคปและเครื่องวัดความเร่งสามารถแก้ไขร่วมกันได้ วิธีนี้ให้ข้อมูลทิศทางที่เสถียรกว่า หรือการติดตามการเคลื่อนไหวที่แม่นยำกว่า เกร็ดน่ารู้ หูชั้นในของมนุษย์ ระบบการทรงตัว โดยพื้นฐานแล้วเปรียบเสมือนการมีไจโรสโคปและเครื่องวัดความเร่งแบบ สาม แกนในตัว เอาละทีนี้มาดู Garmin สองรุ่นที่ใช้งานจริงกัน รุ่นแรก การตรวจจับการเลี้ยวขณะวิ่ง และรุ่นที่ สอง การตรวจจับความลาดชันขณะปั่นจักรยาน กรณีที่ หนึ่ง การบันทึกอัจฉริยะ นาฬิกาที่มีไจโรสโคปสามารถวัดการหันเหได้ นั่นคือการหมุนรอบแกนตั้ง เพื่อดูว่าคุณกำลังวิ่งตรงหรือวิ่งบนทางโค้ง เมื่อคุณตั้งค่านาฬิกาเป็นโหมดบันทึกอัจฉริยะ และคุณกำลังวิ่งอยู่บนเส้นทางตรง ไจโรสโคปของนาฬิกาจะตรวจจับว่าความเร็วเชิงมุมการหันเหของคุณมีค่าน้อยมากหรือใกล้ศูนย์ ระบบจะจดจำว่านี่คือการวิ่งตรง จากนั้นระบบจะลดความถี่ในการบันทึก หรือที่เรียกว่าจำนวนจุดข้อมูลเพื่อประหยัดพลังงาน แต่เมื่อคุณวิ่งเข้าโค้ง ไจโรสโคปจะตรวจจับความเร็วเชิงมุมที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ระบบจะเพิ่มอัตราการสุ่มตัวอย่างหรือเพิ่มจุดติดตาม สามารถบันทึกเส้นทาง GPS ของคุณผ่านโค้งได้อย่างแม่นยำ แน่นอนว่านาฬิกาจะรวมข้อมูล GPS และมาตรความเร่งเข้ากับไจโรสโคป โดยทำการแก้ไขค่าที่วัดได้ แทนที่จะใช้ไจโรสโคปเพียงอย่างเดียว เพื่อให้แน่ใจว่าเส้นทางวิ่งของคุณแม่นยำและเชื่อถือได้ กรณีที่ สอง การตรวจจับความลาดชัน บนคอมพิวเตอร์จักรยานการ์มิน โดยปกติแล้วความชันจะถูกประมาณ โดยใช้เครื่องวัดความสูงแบบบารอมิเตอร์และ GPS แต่เมื่อต้องเผชิญกับเนินระยะสั้นทางโค้งหรือสภาพถนนขรุขระ นั่นคือที่มาของไจโรสโคปในตัว ที่ตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของมุม pitch วิธีนี้ช่วยให้ระบบยืนยันได้อย่างรวดเร็วว่าคุณกำลังขึ้นเนินจริงหรือไม่ เพื่อให้การอัปเดตความลาดชันบนอุปกรณ์ของคุณเร็วขึ้นมาก และยังมีกรณีอื่นๆอีกมากมาย สำหรับกอล์ฟการวัดจังหวะและความราบรื่นของวงสวิง อาศัยข้อมูลความเร็วเชิงมุมจากทั้งเครื่องวัดความเร่งและไจโรสโคป ในการว่ายน้ำไจโรสโคปยังใช้เพื่อตรวจจับการเลี้ยวและการวางแนวร่างกาย สรุปก็คือ อย่างแรกไจโรสโคปวัดความเร็วเชิงมุมของการหมุน ประการที่ สอง สมาร์ทโฟนและสมาร์ทวอทช์ใช้ไจโรสโคป MEMS ซึ่งตรวจจับการเคลื่อนไหวผ่านโครงสร้างจุลภาคที่สั่นสะเทือน และปรากฏการณ์โคริโอลิส ประการที่ สาม อุปกรณ์หลายชนิดผสานรวมไจโรสโคปเข้ากับเครื่องวัดความเร่งและเครื่องวัดสนามแม่เหล็ก เพื่อให้การวิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้น การตรวจจับความลาดชันเร็วขึ้น และการติดตามการเคลื่อนไหวแม่นยำยิ่งขึ้น หากคุณชอบหัวข้อเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬา อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่ง พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า